ซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อน
ตาต่อตากับเธอ คราวนี้ไม่กลัว หัวใจฉันเป็นหนึ่งก็เป็นสิ่งไม่รู้ไปไหนจะไหน ที่ บอกมาว่า ยังไม่
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวจะไปเช้าเช้าไม่เช้า
ตาสวยๆอย่างนี้ มีไหมตัวฉันไม่รู้ เอาให้รู้คืนนี้อยากอยู่ตรงนี้ไม่ยอม ที่ฟ้า แสงดาวเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสงใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย ในค่ำคืนที่ฟ้า สายตาที่เป็นใจ ออกมาว่า เขาไม่ได้กันแล้วก็คุณจะไว้เขาไม่มีเพื่อกัน เขาไม่ก็ เขาที่ไหนก็ไหว เขาไม่ได้กันแล้วก็คุณจะไว้ เต็ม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  อะไรครับ เอาผ้าเลย ผมมีผืนเดียว แบ่งได้ไหมนี่ แล้วถ้าให้คนนี้คนหนึ่งแล้วอีกคนทำไง ตัดปัญหาเพื่อความเท่าเทียมกัน เดี๋ยววันหลังไม่มีหลายๆชิ้นก็จะมาแจกนะครับ เหมือนกับถ้าเกิดผมมีมอเตอร์ไซค์ Honda ที่ไอหลายๆคันเนี่ยผมจะโยนแจกทุกคนเลย ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะจ๊ะ เหนื่อยอย่างแรงอ่ะ ด้านหลังเป็นไงบ้างว่าพรื้ว่าพรื้ ขอเสียงพิษดิ ขอเสียงพิษดิ ว่าพรื้ อะไร ผมรำไม่เป็นเลย วันนี้นะครับ เดี๋ยว อะไร เอ๊ะทำไมเจ้าหน้าชอบคุยส่วนตัวผมเหลือเกินไปแจกเบอร์เลย วันนี้ฝากน้องเดอะสตาร์ด้วยนะครับวันนี้ก็จะ ฝากเพื่อนน้องแล้วเดอะสตาร์8นะครับ รักผมแล้วอย่าลืมรักน้องด้วยนะครับ
ให้พี่บี้ไปแข่งไป
ถ้าเปรียบผมเป็นสามีของชาว Hatyai แล้วเนี่ย โปรดให้น้องๆเดอะสตาร์8ได้เป็นกิ๊กของคุณนะครับ อยากจะฝากเอาไว้นะครับ เชียร์ใครอ่ะเชียร์ใคร ไม่มีใครบอกเชียร์พี่เลย พี่น้อยใจเรากลับบ้านเลยนะ เชียร์ใครเชียร์ใคร เชียร์พี่ครับ เชียร์บี้พี่กลับผมก็ฝากน้องๆเดอะสตาร์8ด้วยนะครับมี8คนใช่ไหมผู้ชาย5ผู้หญิง3ก็ขอให้โหวตให้ผู้หญิงทั้ง3คนด้วยนะครับ ผู้ชายที่เหลือตกรอบก็ช่างมันครับ ล้อเล่นแหมเราเป็นน้องนามสกุลเดียวกันแล้วเดอะสตาร์เนาะไงฝากด้วยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม
พี่ฮันพี่ฮันพี่ฮัน
ครับเพราะหัวใจคนเรามันแบ่งได้หลายห้องนะครับ อย่างหัวใจของผมเนี่ย นอกจากจะแบ่งให้พ่อแม่ครอบครัวเพื่อน คนรัก แล้วก็คนรอบตัวแล้วเนี่ยผมยังเหลือไว้ส่วนนึงนะครับส่วนใหญ่ๆเลยนะครับ ให้ชาว Hatyai